ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ Ms. Marvel กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับเพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้นะครับยังไงแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับสวัสดีชาว Akara Channel ครับมาพูดกันที่เรื่องของเพลง Soundtrack ประกอบซีรีส์ Ms. Marvel ทั้ง 2 ตอนแรกนะครับไม่ว่าจะเป็น EP ที่ 1 แล้วก็ EP ที่ 2 เนี่ยเพลงที่ทางทีมงานเลือกมาประกอบเรื่องราวของ Ms. Marvel นั้นผมให้ 10 เต็ม 10 เลยครับแนวเพลงสไตล์ต่างๆเนี่ยชอบมากๆนะครับมีการผสมผสานกลิ่นอายของปากีสถานรวมถึงศิลปินที่ร้องเพลงต่างๆนี้ก็มีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวของปากีสถานเรียกได้ว่า MCU ทำการบ้านมาดีมาก มาที่เพลงประกอบใน EP แรกครับเพลงแรกนั่นก็คือ Blinding Lights ครับของ The Weeknd ซึ่งก็เป็นเพลงที่ใช้เปิดเรื่องราวในตอนนี้นะครับรวมถึงเป็นเพลงที่ใช้ประกอบในตัวอย่างแรกของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับเพลงต่อมาครับชื่อเพลง Deal With It ของ Riz Ahmed นะครับซึ่งศิลปินคนนี้ก็เป็นศิลปินชาวปากีสถานเพลงนี้ดังขึ้นในช่วงที่กามาลานั้นเดินเข้าไปในโรงเรียนครับเพลงต่อมาครับชื่อเพลงว่า Ko Ko Koreena ครับจากศิลปิน Ahmed Rushdi นะครับเป็นเพลงภาษาอูรดูซึ่งเพลงนี้ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นเพลงป๊อปเพลงแรกของประเทศปากีสถานครับซึ่งเราก็ได้ยินเพลงนี้ในช่วงที่กามาลานั้นมาทำธุระกับแม่ของเธอในตลาดนั่นเองครับ
मेरे ख्यालों पे छाई है एक सूरत मतवाली सी।
โดยศิลปินอาเมด รัชดีเนี่ยถือเป็นนักร้องที่มีอิทธิพลมากที่สุดในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของปากีสถานในยุค 60 และก็ยุค 70 นั่นเองครับสุดท้ายครับเพลงแรปของโรซี่จากศิลปินอีวาบีนั่นเองครับเป็นเพลงประกอบเครดิตในตอนท้ายของ EP นี้นะครับ
जो कुछ भी सीखा गलतियों से ही तो सीखा।
โดยศิลปินอีวาบีนั้นถือเป็นแรปเปอร์หญิงคนแรกของชาวปากีสถานที่ก้าวสู่กระแสหลักของประเทศได้สำเร็จนะครับแล้วเธอก็โด่งดังในปัจจุบันอย่างรวดเร็วอีกด้วยครับต่อมาเพลงประกอบใน EP ที่ 2 นะครับก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับเพลงแรกนะครับชื่อเพลงว่า Feel So Good ของ Mase ครับซึ่งเป็นเพลงที่ปรากฏในฉากแรกของ EP นี้เลยนะครับในตอนที่กำมลากำลังจะเดินเข้าไปในโรงเรียนด้วยความมั่นใจที่มีมากขึ้นกว่าเดิมใน EP ที่ 1 ครับโดยเธอเนี่ยก็มีการต่อปากต่อคำกับคนรอบข้างมากขึ้นนะครับถือว่าเป็นเพลงในยุค 90 ที่มีอิทธิพลต่อเรื่องราว Miss Marvel นะครับเพราะว่าในเนื้อเพลงนี้เนี่ยมีท่อนหนึ่งที่บอกว่า Bad boy you make me feel so good ครับ
Bad, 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 bad boy. I wouldn't change you if I could.
ซึ่งประเด็นนี้น่าจะเป็นการสื่อถึงคำรานนะครับที่เขาอาจจะมาเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้และก็มาทำให้กำมลารู้สึกดีและมีอารมณ์หลงรักประมาณวายร้ายที่รักเธออะไรประมาณนี้เลยครับเพลงต่อไปนะครับชื่อเพลงว่า Goddess ครับเป็นเพลงของศิลปิน Krewella กับ Nervo ครับ featuring Raja Kumari ครับโดย Krewella นั้นเนี่ยเป็นดูโอชาวอเมริกันเชื้อสายปากีสถานนะครับ ส่วนศิลปิน Nervo เนี่ยเป็นดูโอดีเจสองพี่น้องที่ชอบทำเพลงสไตล์เอเชียใต้ผสมกับเพลงตะวันตกครับ แล้วก็ Raja Kumari ครับ เธอก็เป็นแรปเปอร์และก็นักร้องชาวอเมริกันอินเดียนะครับ โดยเธอก็ชอบผสมผสานอิทธิพลของเพลงอินเดีย และเพลงภาษาฮินดูเนี่ยเข้ากับดนตรีของเธอครับ โดยเพลงนี้เนี่ยดังขึ้นในช่วงที่กามาลาและบรูโน่กำลังทดสอบพลังของเธอนั่นเองนะครับ
I'm the ozone to your climate. Don't need a flex, I lay low.
เพลงต่อไปครับชื่อเพลงว่า Come Around ของเมีย featuring Timberland ครับ ในฉากที่กามาลาและนาเคียกำลังวิ่งเข้าไปมัสยิดนะครับ เพลงนี้ก็ดังขึ้นครับ ซึ่งเพลงนี้เป็นผลงานของเมีย ศิลปินแรปเปอร์หญิงเอเชียใต้เชื้อสายศรีลังกาชาวอังกฤษนะครับ เธอเคยมีผลงานร่วมกับราชินีเพลงป๊อปอย่าง Madonda รวมถึง Nicki Minaj กับเพลงที่ชื่อว่า Give Me All Your Luvin’ ครับ แน่นอนครับรูปแบบเพลงของเมียเนี่ยจะออกไปในแนววิจารณ์ทางการเมืองและก็สังคม รวมถึงสงครามด้วยนะครับ เพราะว่าเมียเนี่ยเติบโตมาท่ามกลางสงครามกลางเมืองในศรีลังกาครับ แล้วก็เป็นผู้ลี้ภัยคนหนึ่งด้วยนะครับ ส่วน Timberland นั้นเนี่ยเคยเป็นโปรดิวเซอร์ชาวอเมริกันที่โด่งดังในยุค 2000 นั่นเองครับ เพลงต่อมาครับ ชื่อเพลงว่า Jalebi Baby ของ Tesher นะครับ เพลงนี้เนี่ยดูเหมือนจะโด่งดังใน TikTok โดย Tesher เนี่ยนะครับเป็นชาวอินเดียแคนาดาครับ โดยจังหวะของเพลงนั้นเป็นการผสมผสาน beat เต้นรำที่เรียกว่าบันกรากับฮิปฮอปผสมเข้าด้วยกันครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยดังขึ้นในฉากที่คามรานโผล่ออกมาจากสระน้ำนั่นเองนะครับ เพลงต่อมาครับ ชื่อเพลงว่า Anthem ของ Swet Shop Boys ครับ เพลงนี้ถูกพูดถึงในตอนที่กัมมาราบูโน่และก็นาเคีย รวมถึงเพื่อนของเขานะครับนั่งอยู่บนรถของคามรานเพื่อหนีตำรวจจากงานปาร์ตี้ที่บ้านโซอี้ครับ เพลงนี้เนี่ยเป็นเหมือนจุดเชื่อมโยงที่สร้างความสัมพันธ์แรกให้กับกัมมาลาและคามรานนะครับ
วง Swet Shop Boys ปะ
ใช่ <chuckles>
เพลงต่อไปครับ Be My Baby ของ The Ronettes นะครับ อ่านผิดต้องขออภัยด้วยครับ เพลงนี้เนี่ยดังขึ้นหลังจากที่กามาลากลับบ้าน หลังจากที่มีการแลกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กันกับคามรานนั่นเองนะครับ ซึ่งเธอนั้นก็ได้ลิปซิงค์ประกอบเพลงนี้ได้อย่างน่ารักมากๆครับ โดยศิลปินเจ้าของเพลงนี้นะครับ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปสาวชาวอเมริกันสมาชิก 3 คน ถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่โด่งดังในยุคหนึ่งก็ว่าได้เลยครับ เพลงสุดท้ายครับ ชื่อเพลงว่า Peechay Hutt นะครับ ศิลปินของเพลงนี้เนี่ยก็คือ Hasan Raheem ครับ Justin Bibis นะครับ แล้วก็ Talal Qureshi ครับ ถือว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงตอนจบของ episode นี้นะครับ
Let's छोड़िए अब हम आ गए।
ซึ่งผมชอบจังหวะของเพลงนี้มากๆครับ เป็นจังหวะที่สนุกสนาน มีกลิ่นอายของความเป็นฮิปฮอป R&B ผสมอยู่นะครับ โดย Hasan Raheem เนี่ยเป็นนักร้องนักแต่งเพลงและก็แรปเปอร์ชาวปากีสถานครับ ส่วน Justin Bibis เนี่ยเป็นดูโอสองสาวนะครับ ที่ชื่อว่า Saania และก็ Muqqadas ซึ่งทั้งคู่นั้นเนี่ยเป็นชาวปากีสถาน และก็ชอบ cover เพลงของ Justin Bieber ครับทำให้ชื่อดูโอของเธอนั้นชื่อว่า Justin Bibis นั่นเองครับ
Baby, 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 oh, like baby.
Saania and Muqqadas are practicing their favorite tune.
และทั้งคู่เนี่ยก็โด่งดังในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากครับ ส่วน Talal Qureshi เนี่ยนะครับเป็นนักร้องนักแต่งเพลงและก็เป็นดีเจรวมถึงเป็นโปรดิวเซอร์ชาวปากีสถานหน้าใหม่ และตอนนี้เนี่ยเขากำลังโด่งดังและก็มีชื่อเสียงมาหลายปีที่ผ่านมาแล้วด้วยครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวของเพลง Soundtrack เนี่ยอัคราก็จะนำเสนอต่อไปใน EP ต่อๆไปด้วยครับ ซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเพลงประกอบเหล่านี้นะครับ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคราพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ